คุณเอ๋คะโพรไบโอติกกำลังฮิตมากเลยช่วยให้ผิวสวยจริงไหมคะ
อืม จริงค่ะ แนะนำโปรไบโอติกแบบเม็ดจ้ะหนู ของเกาหลีมันชอบเป็นแบบไอฉีกๆใช่ไหมพี่ไม่แนะนำมันแบบโอ้โหกว่าจะผ่านเข้าไปได้มันจะผ่านเข้าไปหรือเปล่าติดตามคอติดตามอะไร จริงๆพี่อ่านงานวิจัยมาละให้กินแบบเม็ดตอนนี้พี่ก็กินอยู่ก็คือกินยี่ห้ออะไรก็กินไปเถอะอ่ะมันคืออะไรมันคือจุลินทรีย์ที่ดีปรับสมดุลลำไส้ช่วยลดอาการอักเสบในร่างกายลำไส้ที่ดีผิวก็จะใสสิวก็จะน้อยระบบภูมิคุ้มกันผิวก็จะดีขึ้นโปรไบโอติกคืออะไรก่อนคือจุลินทรีย์ที่ดีมีประโยชน์ต่อร่างกายมันคือแลคโตบาซิลัสที่เราฟังในโฆษณาแต่เด็กๆนะคะและพบได้เช่นในโยเกิร์ตนมเปรี้ยวกิมจิอาหารเสริมหน้าที่หลักปรับสมดุลอะ ไมโครไบโอในลำไส้ลำไส้แข็งแรงก็คือดูดซึมสารอาหารดีผิวหนังได้รับสารอาหารเต็มๆค่ะแล้วลำไส้ดีผิวดีได้ยังไงลำไส้คือด่านแรกของระบบภูมิคุ้มกันค่ะถ้าลำไส้เสียเนี่ยร่างกายก็จะมีการอักเสบเรื้อรังกระทบถึงผิวโปรไบโอติกเนี่ยจะช่วยลดสิ่งแปลกปลอมในลำไส้ลดอาการอักเสบทั่วร่างกายรวมถึงผิวค่ะเหมาะกับคนที่มีปัญหาสิวเรื้อรังและผิวอักเสบง่ายและงานวิจัยบอกว่ายังไงบอกว่าโปรไบโอติกลดสิวลดผื่นลดอาการอักเสบของผิวเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ลดผิวแห้งด้วยโอ้โหเลิศเลยมีผลในการเสริมสร้างเซรามายทำให้ผิวแข็งแรงแล้วก็ไม่แพ้ง่ายด้วยแต่ต้องกินอย่างต่อเนื่องนะจ๊ะกินไปเจ็ดวันเออไม่เห็นมีอะไรเป็นเลิกกินดีกว่าขอโทษค่ะกินตลอดชีวิตกินตลอดชีวิตกินไปวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นนะคะแหล่งโปรไบโอติกชั้นดีอะถ้าใครไม่อยากกินแบบเม็ดเอบอกก่อนเลยว่าเอกินแบบเม็ดเป็นผู้หญิงที่แบบฉันจะมานั่งหาอาหารกินให้ได้ครบทุกวิตามินทุกอย่างที่ฉันทำในโลกไม่ได้ฉันน่าจะหนักสักร้อยโลเนาะแล้วก็ไม่ว่างด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาตินมเปรี้ยวกิมจิแทมเป้มิโซะคอมบูชาอาหารเสริมโปรไบโอติกขอแบบเป็นเม็ดนะคะ อ่าอย่าลืมพรีไบโอติกด้วยเช่น กล้วยหัวหอมข้าวโอ๊ตอันนี้ก็เป็นอาหารของโปรไบโอติกอีกทีหนึ่งช่วยกินไปด้วยกันมันจะได้ไปด้วยกันเนาะเช่นกินโยเกิร์ตกับกล้วยอ่ะจบเลยถ้าเกิดคุณกินโยเกิร์ตกับกล้วยได้ทุกวันก็คือจบละใช้ได้ค่ะสรุปโปรไบโอติกช่วยผิวดีขึ้นจริง ห้าประการตามที่บอกไปแล้วเพราะผิวคือกระจกสะท้อนสุขภาพของลำไส้ลำไส้ดีดูดซึมดีขับถ่ายคล่องร่างกายไม่อักเสบผิวดีจากภายในสู่ภายนอกผิวใสเริ่มต้นด้วยการเข้าห้องน้ำทุกวันจ้ะ